สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับสวนเกษตรดอกหญ้าขาวนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ตะวันกำลังจะ ลับขอบฟ้าแล้วนะครับ แต่ยังพอมีแสงอยู่วันนี้ก็มานั่งเล่นนะครับ เป็นบรรยากาศผ่อนคลายในสวน นี่ครับ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะครับ ที่ไหนก็แห้งแล้งวันนี้ผมไปขับรถเล่น ในป่าบริเวณใกล้ๆเนี่ย โอ้ต้นไม้ไม่มีสีเขียวเลยนะครับ ก็บรรยากาศแห้งแล้งร้อนเนาะวันนี้ก็มานั่งเล่นนะครับ พักผ่อนหย่อนใจเวลายามเย็นเนาะ นี่ครับเป็นบ่อที่เรา มีอยู่ในสวนนี่แหละนะครับ ที่ปรากฏอยู่ในคลิป วันนี้เดี๋ยวจะมาให้อาหารปลานะครับ อันนี้ก็น้ำลงบ่อตลอดนะครับ เป็นการเพิ่ม ออกซิเจนให้กับน้ำนะครับ โดยน้ำจาก บาดาล เนาะ นี่ครับ นี่ก็เป็นปลาที่เลี้ยงไว้กินนะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ พอเลี้ยงไว้ก็ สงสารมันเนาะ ก็เป็นความสวยงามนะครับ แต่ว่าเวลามี จะทำอะไรกินทีนึงก็ มาเอาไปกินจากตรงนี้แหละ มีเยอะนะครับ ปลาหลายพันหลายยี่ห้อ แล้วก็ปริมาณเยอะด้วยนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งจะปล่อย ปลากดเหลืองกับปลาทับทิมนะครับ ไปอย่างละหนึ่งร้อยตัวนะครับ พอดีไปเจอ สายพันธุ์ที่มันไม่เป็นหมันนะครับ ปกติถ้าเป็นปลาทับทิมเนี่ยมันจะเป็นหมัน แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้เอาไปเลี้ยงในเชิงพาณิชย์นะครับ ผมก็เลยหาพันธุ์ที่มันไม่ได้ ไม่ได้เป็นหมัน อาจจะโตช้าสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเลี้ยงไว้ กินเอง ดูครับ ไอ้ที่ขึ้นขึ้นมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิลปลาทับทิมนะครับ แล้วก็มี ปลาตะเพียนบ้าง แย่งกันกินอาหารเนาะ เวลาปลาเขาเยอะนะครับ มันก็จะ แย่งกันเนาะ มันก็อาจจะไม่ ไม่เพียงพอนะครับสำหรับอาหารก็ต้องทำใจอาจจะไม่อ้วนนะปลาอาจจะไม่อ้วนนะครับ นี่ครับสังเกตวงนอกๆนะมีตัวเล็กๆขึ้นอยู่จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอันนั้นเป็นปลาซิวนะครับ เป็นปลาซิวเนาะ แบ่งๆกัน ในบ่อนี้ก็มีหมดนะครับ กุ้งหอย ปูปลาแต่ปูนี่ นานๆเห็นทีนะครับ เราไม่ได้ปล่อยแต่ว่าเขามาตามธรรมชาตินะครับ แต่ปลากุ้งหอยเนี่ยเราปล่อย เมื่อวานก็ตั้งใจจะไปซื้อกุ้ง อ่า กุ้งแม่น้ำอะครับ กุ้งก้ามกรามมาปล่อยในบ่อ แต่ปรากฏว่า อ่า ราคาเขาค่อนข้างแพงเนาะ ตัวแค่ พวกนี้เขาวัดกันเป็นเซนนะครับ ตัวผมประมาณนิ้วก้อยผมเนี่ย อ่า ประมาณนิ้วก้อยผมเนี่ย สิบบาท โอ้โห ซื้อไม่ไหว เพราะว่าปล่อยมาเราก็บางทีเราไม่ได้กินนะครับ แล้วมันก็เพาะพันธุ์เองไม่ได้เนาะ ขยายพันธุ์เองในน้ำ ในน้ำจืดไม่ได้นะครับ กุ้งพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะวางไข่น้ำกร่อย ผมก็เลย อ่า ถ้าซื้อมาอาจจะต้องเลี้ยงในกระชัง ถ้าซื้อมาปล่อยก็คง คงจะไม่ได้ประโยชน์ก็เลยไม่ได้เอามานะครับ แต่มันจะมีอีกนะครับที่ผมทำบ่อ อ่า ไม่ใช่บ่อสิ เป็นคลองไส้ไก่ อันนั้นผมก็ปล่อยไว้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งฝอยกับหอยขมเนาะ หยิบจับกินง่ายๆนะครับ ในคลองไส้ไก่มันไม่ลึกก็ประมาณสักหกสิบเซน ก็สามารถกินได้ แต่ในบ่อนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลานะครับ กับหอยขม หอยขมปล่อยไปเยอะ แต่ก็เวลาจะเอาขึ้นมากินมันก็ยากนะครับ ปกติเนี่ย ถ้าหอยขมเยอะๆเราปักไม้หรือว่าเอาก้านมะพร้าวลงไปเนี่ย สักพักหนึ่งเขาก็จะมา จะมาเกาะอยู่ที่พวกไม้พวกก้านมะพร้าว ดึงขึ้นมาก็จะได้ แต่บ่อผมเนี่ยปล่อยไปเยอะนะครับ เป็นโอ้โหหลายพันตัว หอยขม แต่เวลาเอา เอา อ่า ก้านมะพร้าวหรือว่าไม้ลงไปเนี่ยมันไม่ค่อย ไม่ค่อยติดขึ้นมา ผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเกมเอาไปไว้ในคลองไส้ไก่แทน ถ้าอยากจะกินก็ไปจับในคลองไส้ไก่แทน หมด อันนี้บ่อของเราเติมน้ำตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เติมเนี่ยน้ำเขาก็จะแห้งเนาะ ตามธรรมชาติแล้วครับ ซึมไปในดินบ้าง โดนแดดเผาบ้าง ลงหายไปหมดนะครับ ก็ต้องเติมตลอด ของเราใช้เป็นน้ำบาดาลเนาะ ปั๊มขึ้นมาแล้วก็ใส่บ่อไว้นะครับ นี่บ่อพื้นที่ประมาณหนึ่งงานนะครับ ประมาณหนึ่งงาน ดูชายบ่อครับ เขียวสมบูรณ์เนาะ ถือว่าเป็นภาพที่สบายตานะครับ ก็เหมาะแก่การที่จะมานั่งกินลมชมวิว นี่ ตรงนั้นนะครับ เห็น ผมเห็นปลาทับทิมตัวเล็กๆที่ปล่อยเมื่อวานเนี่ยขึ้นมาหากิน แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยเห็นชัดเลย แล้วก็จะมีปลาสลิดเนาะ ปลาสลิดก็จะมีอยู่ โอ้เยอะครับ เป็น เป็นพันนะครับ เป็นพัน แต่ปล่อยอะปล่อยไม่เยอะครับ แต่ว่าเขาออกลูกออกหลานไวมาก ปลาสลิด นี่ก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ของเราเนาะ นี่ครับ ปลาตัวเล็กๆ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับ คงจะเอาไว้บรรยากาศนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะไปเดินดูคลองไส้ไก่ซะหน่อย เดี๋ยวว่างๆเรามาพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ